เกาหลีใต้เปิดตัวหุ่นยนต์ตัวใหม่ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อรับหน้าที่เป็นวาทยกร หรือผู้อำนวยเพลง โดยหุ่นยนต์นี้มีชื่อว่า Eve R6 มีขนาดความสูง 180 เซนติเมตร ได้รับการพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกาหลีใต้ที่ดำเนินการโดยรัฐ หุ่นยนต์วาทยกรนี้ทำหน้าที่อำนวยเพลงให้นักดนตรีกว่า 60 คน จากวง National Orchestra of Korea นับเป็นครั้งแรกที่มีการนำหุ่นยนต์มาใช้ในการนำวงออเคสตราของเกาหลีใต้ ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ชมจำนวนมาก
약간 안 맞고 좀 삐걱거리지 않을까 이런 걱정이 있었는데 너무 잘 연주자분들이랑 호흡도 잘 맞고 그래서 아, 이렇게도 도전을 해볼 수 있는 거구나. 그래서 좀 새로운 세계에 눈을 뜬 <laughs> 그런 기분이 들었습니다.
แม้ว่าหุ่นยนต์วาทยากรตัวนี้จะได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ชม แต่สำหรับนักดนตรีบางรายบอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ยังต้องพัฒนาอีกเยอะ ก่อนที่จะมาประชันฝีมือกับวาทยากรที่เป็นมนุษย์ Eve R6 ถูกตั้งโปรแกรมให้จำลองการเคลื่อนไหวของมนุษย์ที่เป็นผู้อำนวยเพลง แต่ไม่สามารถฟังหรือปรับปรุงข้อผิดพลาดแบบเรียลไทม์ได้
물론 아직은 예술적인 측면에서 얼마나 발휘됐었느냐를 말하기는 어렵겠지만 뭔가 좀 레퍼런스라든가 표준적인 그러한 영역에서는 이 로봇 지휘가 충분히 역할을 할 수 있지 않을까라는 생각이 들었습니다.